บทที่สามสิบเจ็ดจิตวิญญาณหวังตง ทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ยืนอยู่ตรงหน้าเขาว่าอยู่ห้าวสะดุ้งเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองก็คือถังหยา อาจารย์เซียวหา ด้วยรอยยิ้มลึกลับบนใบหน้าของเธอถังหยาดึงหัวอยู่ห้าวออกไปและกระซิบน้องอยู่ห้าวคุณไม่มีเงินมากใช่ไหม หัวอยู่ห้าวพยักหน้าใช่พี่ชายบอกฉันว่ามีงานว่างในวิทยาลัยฉันวางแผนที่จะลองดูหลังเลิกเรียน ค่าเล่าเรียนหนึ่งปีคือสิบเหรียญทองรวมถึงค่าใช้จ่ายรายวันแม้ว่าหัวอยู่ห้าวจะชอบที่จะใช้เวลาทั้งหมดไปกับการฝึกฝนแต่เขาก็ยังต้องมีชีวิตอยู่ ถังหยายิ้มและพูดว่าคุณเป็นศิษย์ของสำนักถังของเราครูต้องดูแลคุณฉันหาทางให้คุณได้แล้ว ฉันรู้จักป้าที่ดูแลการซื้ออาหารในโรงอาหารที่นี่ฉันจะคราวหน้าให้เธอทำฉันจะเอาปลามาให้คุณอีกยี่สิบตัวทุกวันจากนั้นฉันก็สั่งเตาย่างให้คุณข้างนอกและถ่านจำนวนหนึ่งฉันเตรียมเครื่องปรุงรสด้วยหลังเลิกเรียนคุณสามารถขายปลาย่างได้ที่ทางเข้าโรงเรียน ด้วยทักษะของคุณขายได้แน่นอนราคาปลาเราประมาณเหรียญทองแดงหนึ่งเหรียญพอทำเสร็จก็ขายได้ห้าเหรียญทองแดงไม่มีปัญหาแบบนี้ก็ได้เหรอหาเงิน ดวงตาของฮั่วอยู่ห้าสว่างขึ้นอาจารย์เซียวหานี่เป็นความคิดที่ดีจริงๆฉันมีดวงตาแห่งจิตวิญญาณและสามารถควบคุมอุณหภูมิของไฟได้อย่างแม่นยำ ดังนั้นฉันจะลองคืนนี้ไหม ถังหยาพยักหน้าซ้ำและซ้ำเล่าและในที่สุดก็เผยหางจิ้งจอกของเขาว่าฉันซื้อของพวกนี้ให้คุณเมื่อคุณย่างปลาก็ให้ฉันก่อนไม่ต้องกังวลฉันจะซื้อจากคุณด้วยส่วนอนาคตวัสดุก็แค่คุณต้องซื้อมันเอง ตั้งแต่เธอกินปลาย่างที่ปรุงโดยฮั่วอยู่ห้าวในวันนั้นเธอก็ลืมมันไม่ได้หลังจากประเมินเสร็จ ในที่สุดเธอก็คิดวิธีที่ดีที่จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายเมื่อวานนี้แน่นอนว่ามันอยู่ด้านหลังเป่ยเป่ย เมื่อเห็นท่าทางโลภของถังหยาฮั่วอยู่ห้าวก็เข้าใจเขายิ้มอย่างรู้เท่าทันและพูดว่าเอาละอาจารย์เซียวหาเราจะพบกันที่นี่คืนนี้ไหม ใช่ใช่ฉันจะกลับไปก่อนยังไงก็ตามฉันมีข่าวดีสำหรับคุณเป่ยเป่ยและฉันทั้งคู่ได้เลื่อนชั้นเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่สี่แล้วถังหยาโบกมือให้เขาแล้ววิ่งจากไปอย่างมีความสุข หลังจากรับประทานอาหารกลางวันช่วงสั้นๆฮั่วอยู่ห้าวก็กลับไปที่หอพักหวังตงไม่อยู่ที่นั่นดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่โจ ยี่บอกว่าเขาจะฝึกพวกเขาในช่วงบ่าย เขากลับเข้าสู่สภาวะสมาธิอีกครั้งโดยใช้ประโยชน์จากช่วงพักกลางวันและทำงานอย่างหนักเพื่อฟื้นกำลังกายขณะฝึกซ้อม การฝึกฝนนี้ทำให้ฮั่วอยู่ห้าวค่อนข้างประหลาดใจหลังจากการวิ่งมากเกินไปในตอนเช้าเขาพบว่าหลังจากฝึกวิชาเสวียนเทียนเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ในตอนเที่ยงพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติเล็กน้อย แม้ว่าจะเพิ่มอีกนิดหน่อยแต่มันก็ค่อนข้างน่าพอใจสำหรับเขาแล้วฉันคิดกับตัวเองว่าดูเหมือนว่าการออกกำลังกายอย่างหนักสามารถส่งเสริมการเติบโตของพลังวิญญาณได้ และเนื่องจากสมรรถภาพทางกายของฉันอยู่ในระดับปานกลางมากฉันจึงควรออกกำลังกายซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน เมื่อฮั่วอยู่ห้าวตื่นจากการทำสมาธิเขาก็สะดุ้งทันทีที่เขาลืมตาเพราะเขาพบว่าหวังตงนั่งตรงข้ามเขาด้วยสายตาที่แผดเผาเขา คุณกลับมาแล้วใช่ไหมได้เวลาเข้าเรียนแล้วใช่ไหมฮั่วอยู่ห้าวพูดขณะกระโดดลงจากเตียงและสวมรองเท้าหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนเช้าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับวังดงก็ผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัด หวังตงกระซิบฮั่วอยู่หาว ฉันอยากรู้มาโดยตลอดว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณคืออะไร วันนี้คุณได้เห็นจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันด้วยคุณช่วยบอกฉันเกี่ยวกับจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณได้ไหม ฮั่วอยู่ห้าวสวมรองเท้าและยืนตัวตรงพูดว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันคือดวงตาของฉันเอง ฉันเรียกมันว่าดวงตาแห่งจิตวิญญาณคุณลักษณะทางจิตวิญญาณฉันรู้ว่าคุณกำลังสงสัยอะไร ทักษะจิตวิญญาณของฉันคือการตรวจจับทางจิตวิญญาณทำไมคุณถึงทำในวันนั้น เหตุผลที่คุณไม่สามารถโจมตีฉันได้เพราะฉันใช้การตรวจจับทางจิตเพื่อคาดเดาการกระทำของคุณ หวังตงตระหนักทันทีว่าฉันเข้าใจแล้วฉันไม่ได้คาดหวังให้คุณเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ดั้งเดิมรีบไปก่อนที่มันจะสายเกินไป ฉันแค่ออกไปถามเรื่องนี้ ครูโจของเรามีชื่อเล่นว่าป้าแก่นิสัยไม่ดีมันคือบอกว่านักเรียนที่ถูกเธอไล่ออกอย่างน้อยก็เทียบเท่ากับครูอีกสิบคนรวมกันมีครูประจำชั้นแบบนี้เราโชคไม่ดีจริงๆฮั่วอยู่ห้าวส่ายหัวและยิ้มคุณไม่สามารถพูดแบบนั้นได้ครูโจเข้มงวดมากขึ้น เราแค่ต้องเข้มงวดกับตัวเองพอๆกันและปฏิบัติตามข้อกำหนดของเธอ อย่างไรก็ตามฉันได้เห็นศิลปะการต่อสู้ของคุณแล้วแต่ฉันไม่ยังไม่รู้ ชื่อฉันเห็นคุณมีแหวนวิญญาณสีเหลืองหนึ่งวงและแหวนวิญญาณสีม่วงหนึ่งวงทำไมแหวนวิญญาณที่สองของคุณถึงใช้ได้นานถึงพันปีล่ะ หวังตงหัวเราะเบาๆและพูดว่าแหวนวิญญาณที่สองสามารถใช้ได้นับพันปี มันเป็นความลับของฉันฉันไม่สามารถบอกคุณได้จิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันคือเทพีแห่งผีเสื้อแสง มันเป็นผีเสื้อที่สวยที่สุดในทวีป และใกล้จะสูญพันธุ์ด้วยมันในฐานะจิตวิญญาณการต่อสู้มันหายากยิ่งกว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ดั้งเดิมของคุณคุณจะมองเห็นพลังของมันในอนาคตว่าแต่ทำไมวันนี้อาจารย์โจถึงเรียกคุณออกไป พวกเขาทั้งสองออกจากหอพักแล้วและเดินไปที่อาคารการสอนขณะพูดคุยกันไม่ใช่แค่พวกเขาฉันเกรงว่าจะไม่มีนักเรียนชั้นปีหนึ่งคนใดกล้ามาสาย ฮั่วอยู่ห้าวไม่ได้ปิดบังความจริงที่ว่าครูจะพาเขาไปพบครูแฟนอยู่ไม่มีอะไรจะเก็บเป็นความลับดังนั้นเขาจึงบอกทุกอย่างกับหวังตง อะไรนะคุณช่วยแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของคุณได้ไหมลองดูสิในที่สุดทุกคนก็อายุสิบเอ็ดหรือสิบสองปีและวังดงก็ถามอย่างตื่นเต้นเนื่องจากความอยากรู้อยากเห็น ด้วยความสิ้นหวังฮั่วอยู่ห้าวไม่มีทางเลือกนอกจากต้องปล่อยการแบ่งปันการตรวจจับจิตของเขาทำให้เขารู้สึกได้เช่นกัน ทุกสิ่งที่อยู่ในระยะสามสิบเมตรก็ชัดเจนขึ้นและการตอบรับแบบดิจิทัลก็ทำให้วังดงรู้สึกเฉื่อยเล็กน้อยเช่นเดียวกับคนตาบอดที่มองเห็นโลกได้อย่างชัดเจน ความตกใจนี้เป็นความรู้สึกเดียวกับที่ปรมาจารย์ญาณทุกคนที่สัมผัสกับการแบ่งปันการตรวจจับจิตของฮั่วอยู่ห้าวเป็นครั้งแรก ยิ่งไปกว่านั้นด้วยการใช้งานอย่างต่อเนื่องฮั่วอยู่ห้าวมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นในการแบ่งปันการตรวจจับจิตในขณะที่หวังตงรู้สึกอยู่ เขาก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงคำพูดของฟังอยู่ควบคุมการตรวจจับทางจิตโดยไม่รู้ตัวให้ปล่อยไปในทิศทางเดียวแล้วปักกะปิดให้ไกลที่สุด ในขณะที่ฮั่วหยูห้าวกำลังมุ่งความสนใจไปเขาไม่รู้ว่าสีทองซีดในดวงตาของเขานั้นชัดเจนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และความผันผวนทางจิตใจที่เขาปล่อยออกมาก็แข็งแกร่งขึ้นมากเช่นกันการตรวจจับทางจิตที่แต่เดิมรอบด้านค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างช้าๆวังดงยังรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในการตรวจจับทางจิตเขาพบว่าภาพสามมิติทางด้านซ้ายขวาและด้านหลังของเขาหายไป เหลือเพียงภาพสามมิติที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นและช่วงนี้ก็ขยายออกไปอย่างช้าๆสำหรับฮั่วยูห่าวไม่กี่วินาทีนั้นนานกว่าหนึ่งในสี่ชั่วโมงของการตรวจจับจิตในอดีตเขาเพียงรู้สึกว่าพลังวิญญาณของเขาถูก เปลี่ยนเป็นพลังทางจิตวิญญาณแล้วไหลออกมาด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ในช่วงเวลาสั้นๆคลื่นแห่งความอ่อนแอก็เข้ามาครอบงำข้าพเจ้า หลังจากเขย่าร่างกายแล้วฮั่วอยู่ห้าวยังคงคว้าแขนของหวังตงจากนั้นฮั่วอยู่ห้าวก็ฟื้นสมดุลและการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตก็สิ้นสุดลง ฮั่วอยู่ห่าวคุณเป็นอะไรไปหวังตงรีบสนับสนุนเขา บทที่สามสิบแปด ใบหน้าของฮั่วอยู่ห้าวซีดหน้าผากของเขาปกคลุมไปด้วยเหงื่อเย็นและดูอ่อนแอมาก ฮั่วอยู่ห้าวโบกมือให้เขาแสดงให้เห็นว่าเขาสบายดีพลังงานจิตของฉันถูกใช้ไปแล้วเล็กน้อยวังตง ตอนนี้คุณมองตรงไปข้างหน้า การตรวจจับทางจิตของฉันจะไปได้ไกลแค่ไหน หลังจากหวังตงนึกถึงมันได้สักพักเขากล่าวว่าฉันไม่ได้สนใจมากนัก ดูเหมือนว่าจะสูงประมาณห้าสิบหรือหกสิบเมตร การตรวจจับทางจิตในทิศทางอื่นหายไปมันเป็นเพียงไปทางด้านหน้าและระยะห่างเพิ่มขึ้นมากกว่าสองเท่า เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดฮั่วหยูห่าวก็มีพลังมากขึ้นและเหนื่อยน้อยลงเยี่ยมมากนี่เป็นไปได้จริงๆมันแค่ใช้พลังงานทางจิตมากเกินไป ด้วยการเปลี่ยนระยะการตรวจจับจิตไปในทิศทางเดียวและขยายระยะทางการใช้พลังงานทางจิตของเขาจึงเกือบสิบเท่าของเวลาปกติ นั่นเป็นเหตุว่าทำไมการใช้พลังงานจิตมากเกินไปจึงเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้อย่างไรก็ตามฮั่วหยูห้าวเชื่อว่าเป็นเพราะนี่เป็นความพยายามครั้งแรกของเขาที่เขาบริโภคไปมากหากเขาฝึกฝนมากขึ้นในอนาคตเขาควรจะสามารถพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีก อาจารย์ฟานฮยูบอกว่าเมื่อการตรวจจับจิตของเขาสามารถไปถึงหนึ่งร้อยเมตรเขาก็สามารถเป็นนักเรียนของเขาได้ หลังจากที่ได้เห็นพลังอันน่าสะพรึงกลัวของการนำทางวิญญาณและฟังการแนะนำของเหอไช่โถเขาก็เต็มไปด้วยความสนใจในการดำรงอยู่ที่มีมนต์ขลังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งห้องเรียนสิบนาทีก่อนระฆังตอนบ่ายดังขึ้นนักเรียนทั้งเก้าสิบเอ็ดคนก็นั่งลงแล้วและห้องเรียนก็เงียบสงบอย่างน่าประหลาดใจ ไม่มีนักเรียนสักคนเดียวกล้าส่งเสียงใดๆ ดังนั้นบางครั้งการที่ครูเข้มงวดก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายและเป็นการดีอย่างยิ่งในการส่งเสริมให้นักเรียนตั้งใจเรียน เนื่องจากไม่มีการจัดที่นั่งที่ชัดเจนหวังตงและฮั่วหยูห่าวจึงนั่งด้วยกันในครั้งนี้เด็กสองคนซึ่งอายุเพียงสิบเอ็ดปี ทั้งคู่ดูครุ่นคิดฮั่วหยูห้าวคิดอย่างเป็นธรรมชาติเกี่ยวกับผลกำไรและขาดทุนของตัวเองเมื่อเขาเปลี่ยนทิศทางการตรวจจับทางจิตของเขาไม่ชัดเจนว่าวังดงกำลังคิดอะไรอยู่ เมื่อโจยี่เดินเข้าไปในห้องเรียนอย่างช้าๆบรรยากาศในชั้นเรียนปีแรกเริ่มเคร่งขรึมและทั้งสองก็ตื่นจากความคิดอันลึกซึ้งของพวกเขาเช่นกัน แม้ว่าเวลาจะผ่านไปไม่นานแต่ฮั่วหยูห้าวก็ได้ฟื้นคืนพลังจิตและจิตวิญญาณของเขามากกว่าครึ่งหนึ่งเนื่องจากฐานพลังวิญญาณที่ต่ำของเขาอย่างน้อยเขาก็ไม่รู้สึกอ่อนแออีกต่อไป ทุกคนยืนขึ้นและรวมตัวกันที่จัตุรัสน่าประหลาดใจที่โจยี่พูดหลังจากเข้ามาในห้องเรียนแล้วหันหลังกลับและเดินออกไป ไม่มีใครกล้าที่จะละเลยและนักเรียนก็รีบออกจากห้องเรียนและตามโจยี่ไปที่เชคสแควร์อย่างเรียบร้อยและเงียบๆพวกเขาไม่เห็นว่าดวงตาของโจยี่มีรอยยิ้ม ครูที่เคร่งครัดและนิสัยไม่ดีคนนี้คิดว่าการสอนนักเรียนใหม่ก็จะเป็นประโยชน์เช่นกัน อย่างน้อยนักเรียนใหม่เหล่านี้ก็จะกบฏน้อยลงและจะสอนได้ง่ายกว่าควบคุมได้ต่างจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามขึ้นไป เพราะพวกเขาประสบความสำเร็จบางอย่างแล้วพวกเขาจึงภาคภูมิใจและกบฏมากกว่า โซ่ตรวนกองอยู่ในเชคสแควร์มาระยะหนึ่งแล้วภายใต้คำสั่งของโจยี่พวกนักเรียนก็ยืนตามระเบียบ หวังตงโจยี่เรียก ที่นี่หวังตงก้าวไปข้างหน้า โจยี่กล่าวกับนักเรียนทุกคนฉันได้ตรวจสอบผลการสอบเข้าของคุณแล้วบวกกับการทดสอบในตอนเช้า จนถึงตอนนี้ระดับพลังยุทธของหวังตงนั้นสูงที่สุดในบรรดาพวกคุณทุกคน ดังนั้นฉันขอประกาศว่าต่อจากนี้ไปเขาเป็นหัวหน้าหน่วยระดับน้องใหม่ตำแหน่งหัวหน้าหน่วยถูกกำหนดให้ลอยตัวใครมีความสามารถในการเอาชนะเขาได้ก็สามารถเข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าหน่วยได้เข้าใจไหม ฉันเข้าใจนักเรียนชายหลายคนในหมู่นักเรียนที่เชื่อว่าพวกเขาไม่อ่อนแอก็มองที่วังดงด้วยสายตาที่เฉียบคมนักเรียนหญิงดูเหมือนจะมองไปที่วังดงด้วยท่าทางอ่อนโยน โจอี้ชี้ไปที่โซ่เหล็กที่อยู่ตรงหน้าเธอ นี่คือเสื้อผ้าเหล็กที่ใช้เพื่อปรับปรุงสมรรถภาพทางกายเป็นพิเศษคนละชิ้นหลังจากที่คุณสวมแล้ว ให้เริ่มวิ่งไปรอบๆจัตุรัสนับจากนี้ไปคุณจะวิ่งจนเสียงระฆังดังลั่นจะหมดเวลาใช้พลังวิญญาณได้แต่ใช้ทักษะวิญญาณไม่ได้จะจัดอันดับตามจำนวนรอบที่วิ่งตัวสุดท้ายจะถูกไล่ออกจากรุ่นน้องใหม่ ฉันอยากจะเน้นย้ำจุดหนึ่งอีกครั้งในชั้นเรียนของฉันบางคนจะไม่ถูกคัดออกเฉพาะในระหว่างการประเมินเท่านั้น แต่จะถูกคัดออกเมื่อใดก็ได้วันนี้เก้าสิบเอ็ดคนจะกลายเป็นเก้าสิบเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ ขณะที่เขาพูดโจยี่ยกเท้าของเธอและเสื้อคลุมเหล็กที่ทำจากโซ่เหล็กหนาทั้งหมดก็มาถึงหวังตงหวังตงรีบหยิบมันขึ้นมาและสวมมันด้วยตัวเอง เมื่อเขาสวมชุดเหล็กสีหน้าของเขาอดไม่ได้ที่จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยชุดเหล็กนี้หนักอย่างน้อยสามสิบกิโลกรัม ทันทีที่พวกเขาได้ยินว่าสถานที่สุดท้ายถูกกำจัดนักเรียนก็ไม่กล้าที่จะละเลยและพวกเขาก็วิ่งขึ้นไปสวมชุดเหล็กนักเรียนชายดีขึ้นเล็กน้อยแต่นักเรียนหญิงส่วนใหญ่ดูซีดเซียวหลังจากสวมชุดเหล็กหนัก โจยี่พูดอย่างเย็นชาฉันรู้พวกคุณหลายคนต้องการบอกฉันว่านี่ไม่ยุติธรรม เพราะมีความแตกต่างทางกายภาพตามธรรมชาติระหว่างเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงและสมรรถภาพทางกายของปรมาจารย์วิญญาณอาวุธ ปรมาจารย์วิญญาณอสูรและปรมาจารย์วิญญาณต่อสู้มีความแตกต่างกันแต่ที่อยากบอกคุณคือในชั้นเรียนของฉันทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ลองคิดดูว่าถ้าอยู่ในสนามรบศัตรูจะไม่ฆ่าคุณเพราะคุณเป็นผู้หญิงหรือเพราะคุณเป็นอาวุธปรมาจารย์ยานเริ่มเลยวิ่งรอบ ไม่ว่านักเรียนจะดูโจยี่ในใจมากแค่ไหนพวกเขาก็ไม่กล้าต่อต้านด้วยวาจาภายใต้การนำของหวังตงพวกเขารีบไปที่ขอบจัตุรัสแล้ววิ่งโดยมีเสื้อผ้าเหล็กหนักอยู่บนหลัง ไม่มีใครอยากถูกกำจัดตั้งแต่แรกเริ่มจิตวิญญาณการวิ่งของนักเรียนแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงในตอนเช้า หวังตงเป็นผู้นำและวิ่งไปด้านหน้าโดยไม่คำนึงถึงศิลปะการต่อสู้หรือพลังวิญญาณเขาเป็นคนที่ดีที่สุดในหมู่นักเรียนแม้ว่าเขาจะสวมชุดเหล็กแต่ความเร็วของเขาก็ไม่ได้ช้าลงมากนัก นักเรียนชายสองสามคนที่ต้องการแข่งขันกับเขาก็รีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วตามหลังอย่างใกล้ชิด ฮั่วกยูห่าวไม่เร่งความเร็วเขาตระหนักดีถึงสภาพร่างกายของตนเองโจอี้ บอกว่าจะรอจนกว่าระฆังจะดังชั้นเรียนช่วงบ่ายกินเวลาเกือบสองชั่วโมงนี่เป็นเพียงการเริ่มต้น เป้าหมายที่สมเหตุสมผลที่สุดที่เขาตั้งไว้สำหรับตัวเองคือการวิ่งจนกว่าระฆังจะดังแทนที่จะแข่งขันกับผู้อื่นในแง่ของความเร็ว เป็นผลให้เมื่อเขาเริ่มวิ่งความเร็วของเขาช้ากว่านักเรียนคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดในขณะที่ทุกคนเดินผ่านเขาฮั่วอยู่ห้าวก็ไม่ใจร้อนและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแม้จะช้า วิ่ง ในเวลาเพียงสองรอบฮั่วอยู่ห้าวอยู่ในอันดับที่สุดท้ายและแม้แต่นักเรียนหญิงก็ยังแซงหน้าเขาแต่เขาไม่สนใจเลย เมื่อถึงรอบที่สี่หวังตงซึ่งวิ่งเป็นคนแรกก็แซงหน้าเขาไปหนึ่งรอบแล้วเมื่อเดินผ่านเขาไปวังดงก็มองเขาอย่างประหลาดใจ ฮั่วอยู่ห้าวยิ้มกลับมาที่เขาอย่างไม่แยแส โจอี้ยืนดูนักเรียนวิ่งอย่างไม่แสดงออกในจัตุรัสไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ บทที่สามสิบเก้าวิชาเสวียนเทียน เมื่อฮั่วอยู่ห้าววิ่งไปที่รอบที่สิบโดยมีเหงื่อไหลไปทั่วร่างกายของเขาหวังตงซึ่งวิ่งอยู่ในอันดับแรกก็แซงหน้าเขาไปสามรอบแล้วนักเรียนคนอื่นๆอย่างน้อยก็แซงเขาไปหนึ่งรอบ หลายคนถึงกับจ้องมองเขาอย่างดูถูกอย่างไรก็ตาม พวกเขาทุกคนรู้ว่าฮั่วอยู่หาวมีพลังวิญญาณที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาผู้คนทั้งหมด อย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลานี้นักเรียนที่วิ่งอยู่ข้างหน้าก็เริ่มชะลอตัวลงยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าใดผลกระทบของชั้นเคลือบเหล็กก็จะยิ่งปรากฏชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นแม้แต่วังดงก็มีเหงื่อออกบนใบหน้า นักเรียนชายไม่กี่คนที่ติดตามหวังตงในตอนแรกตอนนี้ล้าหลังและแม้กระทั่งเริ่มถูกนักเรียนที่อยู่ข้างหลังเขาแซงหน้า เหงื่อเริ่มหยดลงบนพื้นสนามแข่งเมื่อเวลาผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมงนักเรียนหญิงที่อ่อนแอคนหนึ่งก็ล้มลงกับพื้นเสียงดังกึกก้องและพยายามจะลุกขึ้นแต่เธอก็ทำไม่ได้ ทันใดนั้นหวังตงก็วิ่งเข้ามาหาเธอช่วยเธอลุกขึ้นและมองเธออย่างสงสัยนักเรียนหญิงส่ายหัวนั่งลงบนจัตุรัสและปฏิเสธที่จะลุกขึ้นอีกเธอไม่สามารถพูดได้อีกต่อไป หลังจากคนแรกก็จะมีครั้งที่สองบางทีอาจเป็นเพราะฮั่วอยู่ห้าวอยู่ด้านล่างแม้ว่านักเรียนจะพยายามอย่างหนักแต่กำลังใจของพวกเขาก็ไม่แข็งแกร่งมากนักในท้ายที่สุด การวิ่งโดยสวมชุดเหล็กหนักไว้บนหลังถือเป็นภาระหนักมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทุกคนวิ่งด้วยความเร็วเต็มที่ในตอนแรก พลังวิญญาณของพวกเขาจะหมดลงอย่างรวดเร็วเป็นเรื่องยากมากสำหรับพวกเขาในวัยนี้ที่จะรับน้ำหนักของเสื้อผ้าเหล็กที่มีเพียงร่างกายเท่านั้น เมื่อถึงเวลาหนึ่งชั่วโมงนักเรียนอย่างน้อยครึ่งหนึ่งก็ล้มลงกับพื้นโจยี่ยืนอยู่ที่นั่นด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึกและไม่ได้กระตุ้นให้พวกเขาดำเนินการต่อ ฮั่วอยู่ห้าวไม่สามารถทนได้อีกต่อไปแม้ว่าเขาจะวิ่งด้วยความเร็วคงที่แต่ความพยายามทางกายภาพของเขาก็ค่อนข้างน้อย แต่พลังวิญญาณของเขานั้นอ่อนแอที่สุดในบรรดาทั้งหมด และความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาก็ไม่ดีเช่นกันมันค่อนข้างยากที่จะคงอยู่จนถึงจุดนี้ในแง่ของรอบเขาไม่ได้อยู่ในอันดับสุดท้ายอีกต่อไปเพราะเขายืนหยัดมาเป็นเวลานาน ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำและหน้าอกของเขาดูเหมือนจะถูกไฟไหม้ปากของเขาแห้ง และร่างกายของเขาเหนียวเหนอะหนะไปด้วยเหงื่อเสื้อผ้าเหล็กหนักถูกับผิวหนังผ่านชุดนักเรียนทำให้เกิดความเจ็บปวดแสบร้อน ไม่ฉันไม่สามารถทนอีกต่อไปเสียงยังคงดังก้องอยู่ในใจของฮั่วอยู่ห้าวขอระดมพลังวิญญาณในร่างกายอย่างไม่เต็มใจเพื่อฉีดเข้าไปในดวงตาจิตวิญญาณของเขา ดวงตาฝ่ายวิญญาณของเขามีความเยือกเย็นซึ่งทำให้เขาตื่นขึ้นมาเล็กน้อย ไม่ฉันต้องไม่ล้มลงแบบนี้ฉันต้องอดทนไว้เมื่อเห็นว่ามีนักเรียนหลายคนวิ่งอยู่ตรงหน้าเขา และนึกถึงการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในการฝึกตนของเขาหลังจากการออกแรงทางกายภาพอย่างหนักในตอนเช้าฮั่วอยู่หาวกัดปลายลิ้นของเขาอย่างดุเดือดให้กำลังใจและวิ่งต่อไป ในขณะนี้จู่ๆเขาก็รู้สึกได้ถึงความรู้สึกอบอุ่นที่ออกมาจากช่องท้องส่วนล่างของเขาแม้ว่าพลังวิญญาณของเขาเกือบจะหมดลงแล้ว แต่ความอบอุ่นนี้ก็ค่อยๆไหลไปยังแขนขาของเขาทำให้ความตึงเครียดในกล้ามเนื้อของเขาคลายลงเล็กน้อย นี่คือ พลังของเสวียนเทียน ฮั่วอยู่ห้าวจำแหล่งที่มาของกระแสน้ำอุ่นได้อย่างรวดเร็วหลังจากฝึกฝนวิชาเสวียนเทียนในที่สุดมันจะรวมตัวกันที่ช่องท้องส่วนล่างแม้ว่าเขาจะฝึกฝนเสวียนเทียนเพียงช่วงเวลาสั้น ฮ่าฮ่า แต่เขาก็ก็มีหลักฐานของพลังวิญญาณมาก่อนหลังจากแปลงพลังวิญญาณดั้งเดิมทั้งหมดเป็นวิชาเสวียนเทียนแล้วเขาถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์ของวิชาเสวียนเทียนทักษะระดับหนึ่ง พี่ชายอาวุโสต่างก็กล่าวว่าวิชาเสวียนเทียนเทียนหามาเสียนกับพวกเขามากและสามารถบำรุงเส้นลมปราณของพวกเขาได้ตอนนี้มันใช้งานได้หรือเปล่า ในขณะที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้จิตสำนึกของฮั่วอยู่ห้าวจะติดตามวิธีของเสวียนเทียนและสัมผัสได้ตามธรรมชาติ มันไม่สำคัญว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรความอบอุ่นในช่องท้องส่วนล่างของเขาก็เริ่มเคลื่อนผ่านเส้นเมริเดียนด้วยจิตสำนึกของเขา ฮั่วอยู่ห้าวเห็นว่ามันเป็นร่องรอยจางๆของพลังวิญญาณเชียนเทียนตั้งแต่พลังวิญญาณค่อยๆกระจายไปในเส้นลมปราณของเขาในระหว่างการผ่าตัดซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่น สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือเส้นลมปราณของเขาดูดซาบพลังวิญญาณนี้ได้อย่างอิสระมาก กล่าวคือฉันรู้สึกได้ถึงความสบายใจที่บรรเทาความเหนื่อยล้า ฮั่วอยู่ห้าวเกิดมาพร้อมกับสภาพร่างกายที่ย่ำแย่แต่เขาฉลาดมากเขาสามารถดูดซับวิชาเสวียนเทียนได้เมื่อร่างกายของเขาถึงขีดจำกัด ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถใช้วิชาเสวียนเทียนขณะเคลื่อนไหวและไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิในกรณีนี้การดำเนินการจะแตกต่างจากการปฏิบัติปกติ ความเร็วของพลังวิญญาณไม่เพิ่มขึ้น แต่จะผสานเข้ากับร่างกายอย่างใกล้ชิดมากขึ้น ด้วยการค้นพบนี้ฮั่วอยู่ห้าวตั้งสมาธิอย่างรวดเร็วก้าวเข้ามาใกล้เพื่อชะลอความเร็วและเริ่มเปิดใช้งานเทคนิคเสวียนเทียนอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เทคนิคเสวียนเทียนของนิกายถังถูกนำมายังโลกนี้โดยถังซานผู้นำนิกายรุ่นแรกในแง่หนึ่งมันไม่ได้เป็นของทวีปโตหลัวแต่เป็นทักษะระดับบนสุดอย่างแน่นอนมันมีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพ โดยบังเอิญฮั่วอยู่ห้าวค่อยๆสร้างวิธีการปฏิบัติการวิชาเสวียนเทียนในสภาวะที่ไม่เข้าฌานในกระบวนการของการดำเนินการดังกล่าว ผลของวิชาเสวียนเทียนส่วนใหญ่จะเปลี่ยนไปเป็นการบำรุงร่างกายบำรุงเส้นลมปราณด้วยพลังวิญญาณ เนื่องจากวิชาเสวียนเทียนจะค่อยๆฟื้นตัวในระหว่างการผ่าตัดวงจรอันมหัศจรรย์จึงก่อตัวขึ้นในร่างกายของเขาอาจกล่าวได้ว่าเป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่ง ฮั่วหยูห่าวไม่รู้ว่าแม้แต่ถังซานผู้นำรุ่นแรกของนิกายถังก็ทำสิ่งนี้ได้เพราะเขาเป็นเพียงคนเดียวที่มีข้อได้เปรียบที่ไม่เหมือนใครการฝึกฝนของเขายังคงอ่อนแอ ดังนั้นเขาจึงอยู่ที่ขีดจำกัดของร่างกายและพลังจิตของเขาก็แข็งแกร่งมาก การมีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ทางจิตวิญญาณเป็นเหตุผลพื้นฐานว่าทำไมเขาถึงรู้สึกถึงความแปลกประหลาดนี้และควบคุมมันได้ สำนักถังได้ผลิตผู้ชายที่แข็งแกร่งมากมายแต่ไม่มีคนใดที่มีเงื่อนไขเหมือนกับฮั่วอยู่ห้าวในเวลานี้หลังจากที่พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นแล้ว พวกเขาจะไม่ไปถึงขีดจำกัดของพวกเขาได้อย่างง่ายดายและพวกเขาก็จะไม่รู้สึกถึงความอบอุ่นอันจางๆที่ปรากฏขึ้นในตันเถียนของพวกเขาอย่างระมัดระวังอาจกล่าวได้ว่าวิชาเสวียนเทียนได้พัฒนาในฮั่วอยู่ห้าว ด้วยการปรับความอบอุ่นนี้สภาพร่างกายของฮั่วอยู่ห้าวซึ่งถึงขีดจำกัดแล้วก็โล่งใจในระดับหนึ่ง สิ่งนี้ไม่เพียงเพิ่มพลังจิตานุภาพของเขาเท่านั้นแต่ยังทำให้เขาทุ่มเทพลังงานให้กับความอบอุ่นมากขึ้นในการชี้แนะ ความอบอุ่นไหลเวียนไปตามเส้นทางของวิชาเมื่อครบวงจรในที่สุดร่องรอยของความอบอุ่นเล็กน้อยก็แทบจะหมดลง ในเวลานี้วัฏจักรสิ้นสุดลงแล้วและความอบอุ่นดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นและเดินหน้าต่อไป ร่างกายของเขาเริ่มเหนื่อยล้าแต่วิญญาณของฮั่วอยู่ห้าวเริ่มตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆ การบำรุงของวิชาเสวียนเทียนบนเส้นลมปราณของเขาในสภาวะนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในตอนนี้ เส้นเมริเดียนเรียวบางที่เคยต้องการการดูแลเป็นพิเศษมีความยืดหยุ่นมากขึ้นและขยายออกเล็กน้อยภายใต้การหล่อเลี้ยงของความอบอุ่นนี้ เมื่อใดก็ตามที่ความอบอุ่นผ่านไปความนุ่มนวลที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบอกกับฮั่วอยู่ห้าวว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องทั้งหมด รอบๆจัตุรัสเชรคมีนักเรียนล้มลงมากขึ้นเรื่อยๆและแม้แต่นักเรียนที่วิ่งอยู่ข้างหน้าก็เริ่มสูญเสียการสนับสนุนเสียงเสื้อผ้าเหล็กกระทบพื้นสามารถได้ยินเป็นครั้งคราว